เอ่อตอนนี้รถแข่งอะครับทำกล่องเสร็จแล้วทำสายไฟเสร็จแล้ว เหลือจูนกับเก็บช่วงล่าง ตอนนี้ทางพี่พีพี่พีแล้วหานเนาะก็ส่งคนมาจัดการ service ให้พวกช่วงล่างพวกอะไรพวกนี้ตอนนี้เรากำลังแก้ไขเรื่องช่วงล่างอยู่ก็คือเปลี่ยนใหม่หมดพวกปีกนกคันชักลูกปืนล้อหน้าหลังอะไรพวกนี้ครับผ้าเบรกน้ำมันเบรกของเหลวเราก็ไล่เก็บให้หมดเลยของที่เบิกมาเราก็เบิกมาหมดแล้วถ้าเป็นลูกปืนปั๊มคลัตช์บนเป็นปีกนกเราเบิกมาใหม่หมดแล้วนะครับตัวนี้เมื่อคืนเมื่อคืนทำสายไฟไป น่าจะเสร็จประมาณตีสามได้ทำสายไฟไป ตอนนี้สายไฟสตาร์ทแล้วนะครับ แต่ว่า ต้องไปจูนเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังโซโล่เลยกำลังโซโล่กำลังทะเลาะกับพอมาอยู่ ตอนนี้อัปเดตประมาณนี้นะครับ เหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเท่านั้น <laughs> รถยังไม่ได้จูน ยังไม่ได้ weight balance ยังไม่ได้จัดทรงไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด แล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูความบรรลัยไปด้วยกันครับผม เริ่มได้กลิ่นความบรรลัยลางๆ แล้วตอนนี้ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม